มาดูข่าวนี้กันบ้างครับทำเอาหลายคนงงไปตามๆกันนั่งเครื่องบินแล้วจู่ๆมีน้ำรั่วหยดลงมาใส่หัวครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินนะคุณผู้ชม
นึกนึกว่าฝนตก
เออคือเราเคยเห็นแต่หลังคารั่วฝนตกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่อยู่บนเครื่องบินแล้วน้ำรั่วลงมาแบบนี้
ค่ะ
หยดติ๋งติ๋งติ๋งผมว่าแทบจะเปิดก๊อกเลยอะ
โอ้โหแล้ว
แล้วมันมาได้ยังไง
แล้วคนอยู่บนเครื่องทำไมเขาดูไม่ตกใจเลยอะ
แล้วจะหนีไปไหนผมว่าผมว่าก็คงแบบมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ค่ะ
แล้วอยู่บนเครื่องบินจะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้นะครับเป็นคลิปที่ถูกแชร์และกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลบนเครื่องบินของสายการบินแอร์อินเดียน้ำรั่วลงมาจากชั้นเก็บสัมภาระภายในห้องโดยสารหยดลงมาใส่หัวผู้โดยสารลงมาในที่นั่งลงมาบนเบาะด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นบนเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner ช่วงที่เกิดเหตุเครื่องบินลำนี้กำลังเดินทางจากกรุงนิวเดลีของอินเดียไปยังกรุงลอนดอนของอังกฤษนะครับบรรดาชาวเน็ตของอินเดียต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าสาเหตุที่น้ำมันรั่วแบบนี้อาจจะเกิดปัญหาความขัดข้องทางเทคนิคของระบบทำความเย็นไหม
ค่ะ อืม
แอร์หรือเปล่า
ค่ะ
แอร์มันเสียอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันเย็นจัดมากเคยเห็นไหมฮะเวลาที่เปิดแอร์เย็นๆเลยแหละแล้วมันจะเป็นน้ำแข็ง
อืม อาเคยเห็น
พอพอเป็นน้ำแข็งปุ๊บสักพักน้ำแข็งละลาย
ค่ะ ก็กลายเป็นน้ำ
มันก็เลยกลายเป็นน้ำที่ไหลรั่วลงมาจากแอร์แบบนี้นะครับแต่แน่นอนไม่ว่าจะสาเหตุเกิดจากอะไรเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงมาตรฐานการให้บริการของสายการบินแอร์อินเดียที่บางคนบอกเลยว่าโอ้โหแบบนี้ไร้ประสิทธิภาพมากๆขณะที่มีรายงานว่าลูกเรือของสายการบินแอร์อินเดียพยายามแก้ไขปัญหานี้แล้วแต่ยังไม่มีการเปิดเผยสาเหตุที่แน่ชัดนะครับว่าทำไมน้ำถึงรั่วในเครื่องบินได้ครับ
ต้องรอฟังความชัดเจนต่อไปนะคะ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องนั่งเครื่องไปอีกกี่ชั่วโมงอะนะคะ
แล้วเป็นเราทำไงอะกางร่มเหรอ
ทำยังไงไม่ได้ ก็ต้องนั่งแบบเขาเนี่ยแหละหนีไม่ได้เออ
เปียกๆอะนะ